สวัสดีครับผมทุยฮาไม่จำกัดนะครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับกับทุยเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับก็วันนี้ขออนุญาต มาทำรีวิวนะครับสินค้าดีมีคุณภาพเหมือนเดิมนะครับ วันนี้หยิบเจ้าตัว VT-Z นะครับ 3-12x44 AOE ออกมารีวิวให้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตนิดนึงแนะนำเหมือนเดิมเลยช่องทางการติดต่อนะครับตัวนี้เป็น Facebook Fanpage นะครับกดถูกใจกดติดตามกันด้วยเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็น Facebook ส่วนตัวนะครับFacebook ส่วนตัวตอนนี้เพื่อนเกิน 5,000 คนไปแล้วนะครับเพื่อนเต็มแล้วไม่สามารถรับเพื่อนได้นะครับสำหรับใครที่แอดเพื่อนมานะครับรบกวนนิดนึงว่าให้กดติดตามกันไว้เนาะเพราะว่าผมจะตอบรับเพื่อนไม่ได้เลยนะครับระบบ Facebook ตัดแล้วจริงๆเนี่ยอยากจะรับครับไม่ใช่ไม่อยากรับแต่ว่ามันรับไม่ได้จริงๆเนาะต้องขออภัย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบอร์โทรนะครับ 082-829-8520 ทุยนะครับทุยตัวจริงยืนยันด้วยเบอร์โทรนะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นไม่มีเบอร์อื่นเนาะถ้าเบอร์อื่นแสดงว่าแอบอ้างนะครับ แล้วก็ ID Line ตัวนี้อย่าลืมใส่แอดนะครับ @082-8298520 นะครับแอดกับขีดสำคัญ2ตัวนี้นะครับใครที่ ต้องการจะแอดไลน์ผ่าน ID ต้องใส่ตามนี้เลยนะครับถึงจะเจอผมส่วนใครที่แอด ID ไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เนาะยังไงกดติดตามกดเข้ามาสอบถามรายละเอียดสินค้ากันได้เลยนะครับ อ่ะ เรามาพูดถึงตัวกล้องกันดีกว่าเนาะ ก็ เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่อยากนำเสนอสำหรับ VT-Z 3-12x44 AOE นะครับซึ่งเป็นตัวที่ราคาไม่แรงมากแล้วก็คุณภาพค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ และที่สำคัญตัวนี้ออปชั่นเต็มนะครับเต็มยังไงมาดูนะครับอ่ะอย่างแรกเลย เดี๋ยว ลืมไปแล้ว นะครับโทษที <laughs> ตัวกล่องนะครับจะเป็นแบบนี้ กล่องด้านหน้าก็จะมีรุ่นบอกไปแล้วนะครับ Z32 44 AOE นะครับแล้วก็ในกล่องจะมี accessory ต่างๆมาให้นะครับเช่นตัวคู่มือนะครับการใช้งานตัวนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ ผ้าจะเป็นผ้าเช็ดเลนนะครับชามัวเช็ดเลน แบบนี้นะครับ แล้วก็ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บอันนี้เป็นหกเหลี่ยมนะครับสำหรับขัน set zero ที่ฝานะครับเดี๋ยว set zero เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีหลังนะ แล้วก็แบตเตอรี่สำรองนะครับ1ก้อนตัวนี้ถ่านสำหรับ ใส่ตัวกล้องนะครับจะเป็น ถ่านกระดุม เป็นรุ่น CR 2032นะครับเห็นไหม ซึ่งถ้ามันหมดนะครับตัวนี้ลูกค้าหาซื้อได้ตามเซเว่นทั่วไปนะครับ 2032 นะครับCR 2032 เซเว่นบิ๊กซีแมคโครโลตัสมีหมดนะครับหาซื้อได้ถ้าถ่านหมดขึ้นมา เรามาดูตัวกล้องกันบ้างครับกล้องที่ให้มาในกล่องเนี่ยนะครับ จะมีท่อกันแสงแถมฟรีมาด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นท่อกันแสงแบบเจาะ port นะครับรอบตัวตัวนี้มีไว้สำหรับกันแสงนะสะท้อนเข้าตัวเลนส์เวลาเราใช้งานกลางแจ้งนะครับทำให้ตัวเลนส์เราไม่ถูกสะท้อนแล้วก็ไม่ทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะเวลาส่องเวลาเจอแดดนะมันจะแบบสลัวสลัวจะมัวมัวนิดๆนะครับตัวนี้จะช่วยในการกันแสงออกไปนะครับทำให้เราไม่แสบตา ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตัวกล้องนะครับจะเป็นฝาแบบฝา pop-up หรือฝาสปริงทั้งหัวแล้วก็ท้ายนะครับ บางคนก็เรียก pop-up บางคนก็เรียกสปริงนะฮะแล้วแต่เขาจะเรียกกัน วิธีการใช้งานก็คือเปิดขึ้นสะกิดนิดนึงเด้งแล้วนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ซึ่งมันจะทำให้สะดวกรวดเร็วกับการใช้งานมากนะครับ ปั๊บ นะครับประมาณนี้สามารถถอดได้นะครับ ถอดหน้าถอดหลังเลย ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงเนาะ ฟืด อย่างนี้จะง่ายกว่า เห็นรายละเอียดได้ง่ายกว่า เดี๋ยวเรามาไล่กันทีละจุดเลยนะครับว่าตัวไหนปรับอะไรยังไงกันบ้างนะครับสำหรับตัวกล้องเนี่ย สิ่งแรกเลยนะครับตัวปรับด้านหน้าผมไล่จากด้านหน้าไปดีกว่าเนาะจะเป็นปรับหลานะครับหรือว่าพาราแลก ตัวนี้สามารถปรับได้ตั้งแต่5ไปจนถึง200นะครับ เห็นไหม5นะครับ แล้วก็ไล่มา10 15 25 50 75 100 200ไปจนถึง infinity นะครับสูงสุดของเขาเลย อย่างแรกนะครับ อย่างต่อไปนะครับถ้ากระเถิบลงมานิดนึงจากตัวปรับหลาเราจะมาเห็นด้านตรงกลางนะครับ ว่ามันจะมีตัวปรับทั้งหมด3ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับผมเรียกตัวนี้ว่าฝั่งซ้ายแล้วกันเนาะ เพราะอยู่ในซ้ายมือของผมนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นสวิตช์ไฟนะครับสวิตช์ไฟเนี่ยจะสามารถปรับสีได้2สีนะครับ มีสีเขียวกับสีแดง เห็นตรงนี้ไหมครับตรงจุดตัวกล้องนะครับ ถ้าปรับ G นะครับลงมาเป็น 1 G ก็คือ Green นะครับหรือว่าสีเขียวนั่นเอง ระดับที่1นะครับ2 3 4 5นะครับสังเกตดูว่าไฟจะเข้มขึ้นเรื่อยๆตามการปรับของเรานะครับ ถ้าต้องการไฟที่สว่างมากให้ปรับเลข4หรือเลข5นะครับแต่ถ้าต้องการไฟที่สว่างไม่ต้องเยอะมาก บางคนมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันแล้วแต่คนใช้นะครับว่าชอบแบบสว่างหรือว่าสว่างมากสว่างน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้ายิงช่วงกลางวันใช้งานกลางวันตัวนี้ไฟไม่จำเป็นอยู่แล้วครับไฟจะช่วยได้ในตอนกลางคืนที่ไม่ใช่กลางคืนสิ ช่วงแบบว่าพลบค่ำฟ้าสลัวสลัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีเราแยก เป้าหมายกับแยกเส้นเล็งไม่ถูกก็เปิดไฟเราจะเห็นชัดขึ้นแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็กระเถิบ ออกมานะครับจะเป็น R ปรับมาที่ตัว R คือปิดไฟนะครับ ถ้าเป็น R 1 2 3 4 5 ก็เหมือนกันครับ R ย่อมาจาก red ก็คือแดงนะครับ ปึ๊บ ตามสเปคเลยครับตามลำดับเลยครับ1 2 3 4 5นะครับตามความเข้มของสีไป นะประมาณนี้นะครับปิด ฟับเรียบร้อย สำหรับแบตเตอรี่เมื่อกี้ที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนดูกล่องนะเมื่อกี้ นะครับก็ตัวนี้ จะสามารถถอดแบตเตอรี่เปลี่ยนได้นะครับโดยการจับฝาด้านบนสุดสังเกตดูนะว่าด้านบนสุดตัวนี้หมุนปึ๊ดออกมา เห็นไหมครับมีแบตเตอรี่แล้ว เอาแบตเตอรี่ตัวนี้ไปเทียบได้เลยนะครับตามเซเว่นเทียบเบอร์ให้ถูกนะครับมันก็จะใช้ด้วยกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นถ่านยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ ถ้าถ่านหมดนะครับ แต่ส่วนมากตัวนี้ไม่ค่อยได้ซื้อเนาะเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ค่อยมีคนใช้ไฟเท่าไหร่ <laughs> ถ่านใช้นานมากครับก้อนหนึ่งใช้นานมากนะ แล้วก็ตัวนี้ ตรงกลางนะครับจะเป็นตัวปรับสเกล บนล่างนะครับมี up กับ down นะครับปรับขึ้นปรับลง เวลาปรับนะครับดึงขึ้นแล้วก็บิด up down นะครับแล้วแต่เราปรับให้เข้าศูนย์กับตัวปืนเรานะครับแล้วก็เวลาล็อกก็คือกดลงนะครับจะไม่สามารถปรับได้ละ ประมาณนี้นะครับตัว ซ้ายขวาก็เหมือนกันดึงขึ้นปรับ นะครับ จะล็อกกดลงนะครับปรับไม่ได้ ประมาณนี้เดี๋ยวขอหกเหลี่ยมหน่อยครับ วิธีการ set zero เนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปต้นคลิปว่ารุ่นนี้ set zero ได้เดี๋ยว set zero ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในกรณีที่เราปรับกล้องได้แล้วนะครับปรับสูงต่ำปรับซ้ายขวาได้แล้วเนี่ยนะครับ สังเกตดูว่าตัวเลขบางทีมันจะไม่ได้อยู่ในเลขศูนย์หรือเลข ที่เราต้องการนะครับให้ใช้ตัว หกเหลี่ยมนะครับขันที่ตัวนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ มา แล้วยกฝาขึ้นครับสมมุติว่าเราปรับได้แล้วนะปรับกล้องตรงเป๊ะเลย ยก ปุ๊บ หลุดออกเลยก็ได้นะครับหาเลขศูนย์ ใส่กลับเข้าไปนะครับให้มันตรงกับจุด mark ตรงนี้ ประมาณนี้อันนี้เขาเรียกว่าเซตศูนย์นะครับในกรณีที่เราปรับ อีกครั้งหนึ่งเราจะได้จำได้ว่า กล้องเราเนี่ยมันถูกเซตไว้ที่ศูนย์คือมันแม่นยำในเลขศูนย์แล้วนะครับหรือว่าใครมาปรับเล่นเราก็จะได้รู้ว่า มันถูกปรับอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ล็อกปึ๊บเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้สำหรับการเซตเนาะ อ่ะต่อไป ตัวนี้จะเป็นเรื่องของกำลังซูมนะครับตัวซูมเนี่ย3 ถึง 12 เท่านะครับตามที่สเปคกล่องเขาระบุไว้ด้านหน้าเลยนะครับ เห็นไหมครับ3 4 5 6 7 8 9 12ประมาณนี้ เวลาเราซูมเนี่ยนะครับภาพจะถูกดึงเข้ามาหาเรา ให้ใกล้ขึ้นนะครับในระยะไกลๆสมมุติว่าระยะไกลๆเลยนะคุณไปส่องสักประมาณ 40-50 อย่างเงี้ยนะครับภาพจะอยู่รู้สึกว่ามันดูไกลๆไปนิดนึงแล้วก็ดึงซูมเข้ามาเพื่อที่จะให้ภาพขยายใหญ่ขึ้นนะครับตามความต้องการของเราว่าต้องการดึงซูมเท่าไหร่ นะครับ หลังจากนั้น อันนี้อีกข้อหนึ่งนะ ลูกค้าถามกันมาเยอะมากหลามีหน้าที่อะไรนะครับ มันจะทำงานลักษณะแบบนี้ครับเวลาเราดึงซูมภาพได้แล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น7หรือ8สมมติเป็น8นะครับภาพขยายใหญ่ขึ้นเข้ามาหาตัวเราใหญ่แบบนี้ใช่ไหมฮะ แต่ทีเนี้ยภาพมันจะเบลอ หรือไม่ชัดให้เรามาปรับตัวนี้แทน ปรับหลานะครับ เพื่อให้เข้ากับระยะที่เราซูมนะครับพอมันเข้ากันเสร็จปุ๊บภาพที่มันเข้ามาหาเราเนี่ยมันจะคมชัดขึ้นมันจะทำให้เราดูเป้าหมายได้ชัดเจนขึ้นนะครับแค่นั้นเองเพราะฉะนั้น2ตัวนี้นะครับจะทำงานสอดคล้องกันหรือว่าทำงานสัมพันธ์กันเป็นระบบนะครับแต่สำหรับใครที่ยิงในระยะไม่ไกลมาก30 40แล้วก็ยิงในระยะที่แบบว่าคุณยิงประจำอ่ะสมมติคุณยิง30ประจำเนี่ย หลาถ้าคุณปรับได้แล้วคุณไม่ต้องไปปรับเพิ่มนะครับไม่ต้องปรับเพิ่มปรับลดเพราะว่ามันจะจับโฟกัสในตัวมันอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ายิงในระยะที่ไกลกว่านั้นก็จะไปไล่ตัวนี้เอานะครับ ตามความเหมาะสมของสายตาแต่ละคนเนาะ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้ ถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็น อ่ะดูใกล้ๆนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวปรับระยะสายตานะครับถ้าคนมีปัญหาเรื่องสายตาสั้นยาวเน้นนะว่าถ้าคุณมีปัญหาสายตาเรื่องสั้นหรือยาวนะครับ ให้ปรับตัวนี้ดูนะครับ มันจะทำให้คุณมองภาพได้ชัดขึ้นแต่ถ้าคุณไม่มีปัญหาเรื่องสายตาผมแนะนำให้ปรับเป็นลบสุดนะครับตัวนี้ไม่ต้องมายุ่งกับมันเลยถ้าสายตาปกตินะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวให้ดูเส้นเล็ง เส้นเล็งจะถ่ายได้ไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าโทรศัพท์มันจะจับภาพได้ยากนะครับ ใครอยากดูเส้นเล็ง add ไลน์มาเอาง่ายๆเดี๋ยวผมส่งให้ดูทางไลน์ดีกว่าเส้นเล็งเป็นแบบไหนเนาะ โอเคก็หมดแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วสำหรับการแนะนำหรือว่าการรีวิวก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับ Discovery VT-Z 3-12x44 AOE นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าและก็ราคาไม่แรงมากนะครับค่อนข้างจัดเต็มเลยสำหรับสเปคเขา เนาะก็ใครสนใจสอบถามกันเข้ามาครับหรือว่า add ไลน์มาเดี๋ยวผมจะส่งรูป หรือว่ารายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็อยากคุยกันทางไลน์ก็ได้เลยนะครับยินดียินดีเนาะโอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนสวัสดีครับ นะครับใครที่ดูคลิปผมแล้วที่อยากจะสั่งซื้อสินค้าหรือว่าสนใจสินค้าก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ทางไลน์เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับนี้ผมจะมาสอนวิธีการแอดไลน์นะครับ ไลน์เนี่ยที่ผมบอกว่าสนใจสั่งซื้อสินค้าคลิกลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยครับเห็นไหมครับผมจะเขียนไว้ในคลิปตลอดนะครับทุกคลิปค่อนข้างจะทุกคลิปนะมีตัวนี้นะครับก็ลองเลื่อนลงมาดูด้านล่างในช่องที่เขาคุยกันนะครับคอมเมนต์เนี่ยถามมาบ้างอะไรบ้างนะครับก็ผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับสำหรับลิงก์ไลน์จะเขียนว่าสนใจติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อสินค้าโทร 0828298520 หรือ ID นะครับ @082-8298520 นะครับหรือ เพิ่มเพื่อนคลิกตามลิงก์นี้เลยครับนะครับเห็นชัดไหม นะครับเป็นลิงก์ตัวภาษาอังกฤษนะครับสีฟ้าตัวนี้กดปั๊บเข้าไปเลยนะครับพอกดเสร็จปุ๊บระบบของ YouTube เนี่ยจะทำการส่งคุณไปที่โปรแกรม LINE ต่อนะครับหลังจากนั้นคุณกดเปิดนะครับแล้วก็จะเจอผมในตัว LINE เลยนะครับ ทักเข้ามา ปั๊บเรียบร้อยนะครับก็สามารถคุยหรือว่าสื่อสารกับผมได้เลยนะครับ อีกที่หนึ่งของการแอดไลน์ผมจะทิ้งลิงก์ไว้2ที่นะครับก็คือ1ในช่องคอมเมนต์ตามเนี้ยนะครับที่ปักหมุดไว้ข้อที่2ก็คือ ผมจะทิ้งไว้ตรงนี้นะครับใต้คลิปกดที่ตัวสามเหลี่ยมเล็กๆเห็นไหมครับปั๊บขึ้นมานะครับก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เป็น pattern เดียวกันเลยกดตามนี้เลยนะครับเปิดเข้ามาในไลน์ เสร็จปุ๊บกดเปิด โอเคประมาณนี้นะครับ ก็ทักเข้ามาได้เหมือนเดิมปั๊บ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  นะครับ ส่วนใครที่ดูแลชอบนะครับก็รบกวนกดติดตามให้ด้วยนะครับกดตึ๊กเพราะว่าผมจะอัปเดตสินค้าใหม่ๆลงไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็เดี๋ยวมีอะไรผมจะมาลงคลิปหรือว่ารีวิวให้ดูกันเรื่อยๆเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ